สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้แอดมินเลือกเล่นแต้ม4สุกรนะครับเป็นการเดินเบี้ย4ตัวเรียงกันขึ้นไปเหมือนเล่นหมากฮอสสมัยเด็กๆนะครับเอาความทรงจำเก่าๆในการเดินแต้มแบบธรรมดาธรรมดาแล้วมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามาลุ้นกันว่าแอดมินจะสามารถแก้ปัญหาในแต่ละเกมได้หรือเปล่ากับ4สุกรครับผม สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1ในวิดีโอชุดนี้ผมจะเดินแต้ม4สุกรทั้ง4เกมนะครับ ก็คือเดินแต้ม4สุกร4ตัวเรียงกันนะครับเขาเรียกว่า4สุกร <laughs> หรือว่าหมู4ตัวนะครับเป็นแต้มที่ว่าแต้มเสี่ยงๆนะครับแต่ว่าสนุกดี นี่นะครับเขาเรียก4สุกรทั้งหมดเลยนะครับส่วนเราจะแปลงเป็นวายคู่เป็นแม่เล้านั้นอีกทีหนึ่งนะครับ อีกทีหนึ่งว่าเราจะแปลงเป็นอะไรดี เอาเป็น ตัวนี้ เป็นกึ่งแม่เล้าก่อนดีกว่าแต้มนี้ แต่อยู่ในตระกูล4สุกร เอาละคู่แข่งเข้านู่น ขึ้นนี่ สี่สุกรหาญกล้า <laughs> สี่สุกรไม่ใช่สี่กุมารนะครับ มีใครทันยุคสี่กุมารไหม <laughs> เก่ามากเลยนะครับถ้าทันดูสี่กุมาร ละครจักรจักรวงวงนะครับ <laughs> แต่อันนี้สี่สุกร สี่กุมารหาญกล้า ตรีคทาจักสังนะครับ รุ่นไหนไม่รู้นะ <laughs> ใครพอนึกขึ้นได้ คอมเมนต์ใต้วิดีโอให้แอดมินด้วยนะครับ ยุคไหนใครทันดูยุคสี่กุมารไหม สี่กุมารหาญกล้าตรีคทาจักสัง ไปนี่ครับ เข้านี่เลย เอาละครับหมากสี่สุกรนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับถ้าจับมาเล่นดีๆจับพลัดจับผลูนี่ คนที่เล่นด้วยเล่นยากนะครับ คนที่เล่นด้วยเล่นยาก มาแล้ว เราอาจจะรอดไหมงานนี้ เราจะรอดไหมเอ่ย คู่แข่งจะต่อแล้ว 9ออกมา14แน่ๆเลย คิดว่านะ หรือไม่งั้นก็เดิน โอ้เดิน2มา7นะครับ ไปนี่ แนบชิดไปเลย ต่อเข้ามาแล้ว คู่แข่งต่อเข้ามา เบียดกินคนละตัวกินมา กินนี่ เราได้กินฟรี1ตัว หมายเลข15อยู่ในกำมือเราแล้ว หมายเลข15เขาจะต้องเดิน9มา14สวนมา เพื่อให้เราเลือกกินถ้าเป็นผมนะ หรือยังไง นั่นแหละครับเขาต้องสวนมา เราก็กินไปนี่ให้เขากินไปก่อน แล้วเราก็กินอีกหมายเลข15ซึ่ง อยู่ในอานัตของเราแล้วครับตัวนี้ ทีนี้เขาจะบีบกินฟรี เขาจะบีบกินฟรีเราทิ้งก่อนไม่ให้กินฟรี ให้กินฟรีมาทางนี้ก่อน แล้วก็เดินไปเข้าฮอตเอาแล้วครับตอนนี้ สร้างปัญหาให้เขาสักหน่อย เราไม่ต้องการเสียหมายเลข22มาแล้วครับงานนี้ เข้ากินฟรี1ตัว มานี่ จับกินฟรี1ตัว หนีมานี่ ดึงเกมเลยงานนี้ เรียบร้อยครับ เอาแล้วครับเขาเดินก่อนบ้าง สี่สุกร มานี่ สี่สุกรขึ้นนี่ มานี่ เตรียมยิงแล้ว ยังไม่ทำเป็นสี่สุกรนะครับผมต้องเตรียมยิงก่อนเพราะว่าเขาขึ้นมาทรงนี้อันตราย ขึ้นมาทรงนี้อันตรายเป็น4แล้วเป็น4ตัวแล้ว <laughs> ต้องเป็น4สุกรให้ได้ ไปนี่ครับ มานี่ ขึ้นนี่ เอาละครับมานี่ ขึ้นไป ไปเข้าฮอต ขึ้นมานี่ทรงนี้ เจาะไปเลยเจาะแต้มเซียน เจาะแต้มเซียนไป เอาละครับเขาก็ไม่ยอมเหมือนกัน ขึ้นไป ต่อไหม18 14อาจจะต่อ2เอาละครับ อันนี้กินไหนก็เหมือนกันนะครับเรากินไปเลยไม่ต้องกลัว กินไหนก็ต้องวนมาที่เดิม มานี่ กันไว้ เอาละครับ5 4 3มา ต่อบังคับแล้วโอ้เล่นดีซะด้วยแต้มนี้แก้ได้ดีแก้ได้ดี ถือว่าแก้ได้ดีครับมานี่ หนี มานี่ ขึ้นนี่ เอาแล้วลงมาต่อ ต่อไหม10 มา 7ต่อเลย กล้าไหม <laughs> 10 มา 7เพราะมันจะไปตกใน ไม่กล้าอยู่แล้วครับเขาคำนวณแล้วมันต้องไปตกตาผมกินได้พอดี มานี่ ขึ้นนี่เตรียมไปต่อ2ค่าฮอต ฮอตหนีไปทางโน้น มานี่ เดินได้แต่ฮอตครับตอนนี้ หมากอื่นเดินไม่ได้ ฮอตก็ต้องออกมานะครับต้องออกมาหมายเลข15ขึ้นไป24จับไม่ได้19ก็จับไม่ได้ ก็ต้อง15 16 1ไล่มานะครับ เอาละครับเขาเดินไม่ได้นะครับ ปล่อยเวลาหมดเรียบร้อย มาครับเจอคนเดิมครับผม เจอคนเมื่อสักครู่นี้ เราก็เดินแต้มเดิม เราก็เดินแต้มเดิม เราก็ใส่แต้มเดิม ไปเลย สี่สุกรหารกล้า มานี่ก็ แต้มเดิม ขึ้นนี่เมื่อกี้เดินไหนฮะเมื่อกี้เดิน11 16ไป สี่สุกรหารกล้า มานี่ เข้าไปนี่เลย ขึ้นไป เอาละขึ้นนี่ ไปนี่ โดนต่อแน่ๆแหละครับคิดไว้อยู่ เฮ้ยโอ้ยโดนแล้วงานนี้ โดนแล้ว <laughs> แอดมินโดนแล้วครับเรียบร้อยตานี้ พลาดแล้วครับพลาดแล้วพลาดแล้ว2แลก1เขากล้าที่จะเอา2แลก1เลยไป เพื่อให้ซึ่งได้มา ซึ่งเป็นการได้เข้าฮอต <laughs> เขายอมเอา2ตัวแรก1ตัวเลย มานี่ ขึ้นไป ขึ้นนี่ ขึ้นไป เข้ากินไหม เข้ากินไหมเอ่ย หมายเลข3นั่นเลยครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เดินให้กินเหมือนกัน วัดใจแล้วงานนี้ กินนี่ เข้าฮอต งานนี้สู้กันถึงดีกาแน่ครับ งานนี้สู้กันถึงดีกา ถอยทับมาแล้ว ดักหน้าก่อน อย่าเพิ่งให้เข้าฮอตหลายตัวอันตราย มานี่ ต่อค้ำไว้นะครับ โอเค เราเสมอได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเพราะว่าเราเสียเปรียบแล้วนะครับตั้งแต่โดน2แล้ว จับหมายเลข3สิลองจับสิหมายเลข3กล้าไหม <laughs> ถ้าเขาจับหมายเลข3เราจะเดิน20ไป27ให้กินเลยนะครับให้เขาเลือกกินเลย ลองเอาไปตั้งดูนะครับ ลองเอาไปตั้งดูนะ ถ้าเขาจับ12มา3แล้วแต่พอดีเขา12มา8มีให้พูดง่ายๆว่า มีเฮเลยแหละครับ <laughs> ถ้าจับหมายเลข3นี่เป็นเรื่องเลย จับหมายเลข3ไม่กล้าจับ มานี่ มานี่ ก็คงจะต้อนไปเสมอแหละงานที่ไม่มีอะไรหรอก หนีมานี่ ขึ้นไปนี่แหละครับเราเสมอแล้วครับ เราไม่แพ้แล้วไม่แพ้แล้วครับ ถึงตรงนี้ไม่แพ้แล้ว ครับถึงตรงนี้ไม่แพ้ นี่แหละครับไปเสมอแล้ว ผมก็จะขอเสมอนี่แหละง่ายๆ เดี๋ยวเขาเข้ากินเขาเข้ากิน เราก็เข้านี่เนาะนี่นะครับเสมอกันไป เดี๋ยวนะขอเสมอก่อน คู่แข่งเข้าใจนะครับ คู่แข่งเข้าใจ เอาแล้วครับ สี่สุกรสี่สุกร มานี่ ขึ้นนี่ กระดานนี้เสมอกัน แกแก้ทางมาแล้วนะครับ <laughs> แกแก้ทางมาเรียบร้อย เขาแก้ทางมาแล้ว สี่สุกร มานี่เป็นมาตรฐานนะครับ ฝั่งนู้นเป็นมาตรฐาน ขึ้นนี่ ถ้าเดิน9มา14เราก็จะเดิน23 18ไม่เดินนะครับเป็นมาตรฐานเต็มรูปแล้วงานนี้ฝั่งโน้น ขึ้นมา <coughs> เบียดเข้ามา ปิด ปิดปิดปิด เวลากำลังจะหมดแล้วคู่แข่ง4 3โอ้ยหวาดเสียวแทนนะครับ หวาดเสียวแทนต่อไป หวาดเสียวแทนเวลา มันจะหมดคามือตัวเอง 7 6 5 4 3 2มาแล้วเดินทันพอดี เอาละครับผมเห็นช่องแล้วทีนี้ทิ้งล่ม1 2เดี๋ยวนะ เดินไปนี่กินเราต้องกินให้ถูกนะครับ กินตัวนู้นไปนู่นก่อนแล้วก็กินตัวนี้มานี่ แล้วค่อยกินตัวนี้ไป นี่ โอเคเห็นแล้ว ต้องกินให้ถูกนะกินไม่ถูกไม่ได้นะครับ มานี่ กินตัวนี้ไปนู่นก่อนเขากินสวนมา แล้วก็กินไปตกหมายเลข7นี่ตัวนี้เราถึงจะ ได้เปรียบ4-3ครับ มานี่ เข้านี่ มานี่ ยกเยกยกเยกมานี่ ขึ้นนี่ จับนี่ เอาละครับเขาจะมาต่อ หนีสิครับถ้าเข้าฮอตได้2ตัว เราเฮนะเราชนะเลย ถ้าเข้าฮอตได้2ตัวเราเฮเลย เอาละเขาขึ้นมาแล้วไปนี่ เขาต้องเดินให้เรากินสักตัวหนึ่งแหละนะครับทีนี้มันจะเหลือ3เท่าเลย <laughs> เราจะไม่เสียเปรียบแล้วงานนี้ มันจะเหลือ3เท่านะครับทีนี้แหละครับ ทีนี้แหละงานนี้ ขวางก่อน อุดก่อนเลยนะครับเนี่ยอุดก่อนเลย ทีนี้เขาก็ต้องเส้นเราละทีนี้ ตัวหมายเลข5ก็เดินไม่ได้นะครับ นั่นแหละครับเดินก็ต้อง เดินให้กินแบบนี้ครับเสียเปรียบ ไปนี่ เดินให้กินแล้วก็ เข้านี่ผมเข้านี่แกหลบเพราะว่ากลัวโดนฆ่าฮอต มานี่ เอาละขึ้นนี่ จับกิน มานี่ก็ เดินให้กินเหรอ เดินให้กิน1ตัว ไม่ดีมั้ง ไปนี่ เอาละครับ เข้าทางเราเลยนะครับ ถ้าถอยมานี่ก็เข้าทางเราเลย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เกมนี้ ไม่กินซะด้วย <laughs> เข้าทางเข้าทาง ปล่อยเวลาหมดเสียด้วย ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ระหว่างที่รอเวลาหมด 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เรียบร้อยครับ คู่แข่งไปกินน้ำพอดีหิวน้ำนะครับ